คือแม่ให้นั่งลงข้างๆพี่เพลินแล้วทำไมหนูมานั่งข้างหน้าพี่เพลินแบบนี้อ่ะ มันไม่ใช่ไม่ได้ถ่ายรถไฟอ่ะมานั่งกันเป็นขบวนรถไฟได้ไงเนี่ย หันษาลุกมาหันษาลุกมาเร็ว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 หันษาดูดิแล้วไปนั่งบังหน้าพี่เพลินเขาทำไม มาเร็ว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  มา ลุกมา ลุกมานั่งลงนั่งข้างๆพี่เพลินมาเร็วๆหันษา มาทางนี้นั่งคอยหันษานั่งลงหันษานั่งลงหันษานั่งลงก่อน ให้นั่งลงมันนอนลงโอ๊ยตายแล้วอะไรไม่มีอะไร กินหนุ่มทิพย์เลยตอนนี้อ่ะพี่เพลินเก่งมากค่ะพี่เพลินเก่งมากคนเดียวพี่เพลินเก่งมากอ่ะพี่เพลินสวัสดีค่ะให้แม่ก่อนพี่เพลินสวัสดีค่ะพี่เพลินเก่งพี่เพลินน่ารักที่สุดเลยเห็นไหมนี่ แต่งตัวสวยๆแล้วเดี๋ยวนอนอยู่บ้าน โอเค เอาเดี๋ยวไอ้จิ๋วนี่อะไร ไอ้จิ๋วนี่อะไรนั่งลงก่อน สวัสดีก่อนสวัสดีค่ะ ดีๆสวยๆเอาใหม่ดีๆ หยุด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 เอา ไป ที่ใหม่ไป action ใหม่เข้าที่ใหม่นั่งที่สวยๆทำไงพี่เพลินไอ้จิ๋ว พี่เพลินไปนั่งสวยๆให้แม่ดูสิ ไอ้จิ๋ว หันษา เยอะ พี่เพลินไปเห็นไหมหลุดแล้วนะเข้าใจปะ เข้าใจไหม เข้าใจปะ ทำไมน้องต้องการอะไรคะ ดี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  ดีดีโอ้เดี๋ยวก่อนให้หอมก่อนขอหอมก่อนนั่งลงนั่งลงขอหอมก่อนเดี๋ยว อะไร มาหวัดดีดีๆก่อนอีกครั้งหนึ่ง ดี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  จิ๋วอ่ะจิ๋วตรงนี้เดี๋ยวแม่ขยับนี่ก่อน อ่ะจิ๋วนั่งลงเดี๋ยวจิ๋วอยู่นี่นะอ่ะหอมหน่อยหอมจิ๋วหน่อย อุ้ยรถสิบล้อมารถสิบล้อมาปากอ่ะโอ้โห ใจเย็นๆอ้าว เดี๋ยวจิ๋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 ว เดี๋ยวจิ๋วคอย อย่างที่บอกเนาะบ่อยไม่ได้นะคะเดี๋ยวมันจะหลุดออกไปนอกรั้วเดี๋ยวก่อน อ่ะ โอเค โอเคนะเดี๋ยวจะต้องขึ้นบ้านกันนะเข้าใจป่ะแม่เอาพี่ขึ้นไปก่อนแล้วแม่ขึ้นมารับแล้วแม่ลงมารับจิ๋วนะ แม่ซุกพาเพลินเมื่อกี้นี่แม่ทำไมคันหน้า ฮะ แลบลิ้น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  แลบลิ้น มาอึบมา อึบอึบ ไม่แล้วพอแล้วพอเข้าใจป้าพอนะไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
มันอัดอั้นมานาน แต่ก็อีกแล้วนะไม่มีนะ ไหนอ่ะไหนอ่ะ เอาลงไปเล่นเองเลย เนี่ยโยนไปเองนะโยนไปเองเอามาเอามา เอามาให้ป้าเร็ว เอานู่นมา
เออ
เดี๋ยวก็เอา มาโยนให้เร็ว เร็วมานี่มา เดี๋ยว
อ่ะพาเพลินน่ะโดดไหม พาเพลินโดดหรือเปล่า
เดี๋ยวพลาดอย่างเดียว เออ
โอ้โห
หนูก็ในปากยังอยู่เลยไปแย่งแล้ว โอ้พอเปิดมันดูเร่งๆ ช้าช้าช้าใจเย็นใจเย็น
เออน้องไม่แย่งน้องไม่แย่งเออ หันษาไม่แย่งพี่เพลิน
แย่งตีขึ้นอีกแย่งกันขึ้นอีก เอาไหนเอาเบอร์ลูกไหน มา ลูกนี้มาลูกนี้มาแยกแลกกัน มาแลกกันเร็ว มาแลกกันแลกก่อนนี้ ไม่ให้ด้วย
ทักทายทักทาย เออทักทายทุกคน
นี่ไงลูกนี้เอาลูกนี้นะ เฟิร์นไม่ปล่อยแล้วบอล
นี่ค่ะช็อตนี้ที่ทำให้ขาเจ็บค่ะ
โอ้ย
จิ๋ว
อยู่
จิ๋วอะไร พาเพลิน
ไปให้แม่ดูให้แม่ดู
อ่ะแม่ขอดูหน่อยแม่ขอดูหน่อยเลยขอดูลูกบอลหน่อยแล้วมันขาดหรือยัง
ไหนดูแล้วมันขาดยัง
ไหนขอดูหน่อยมันขาดหรือยัง
มันขาดยัง ขาดเปล่า
ขอดูหน่อยดิ
ไหนขอดูหน่อยขอดูก่อน
ขอดูก่อนดิแม่ดูหน่อยแม่ดูหน่อยนะ
เร็ว
อ่ะขอดูก่อนมันขาดยัง
พาเพลิน
มันขาดยัง อุ้ยอุ้ย
กามหลับ
เร็วเร็วเอาเป้า
ข้าวอีก หนูว่าติดตัว ปล่อยสิหนูปล่อยสิ เออว่ายอย่างนั้นก็ได้ <laughs> ไปว่ายอย่างนั้นไปเลย
ให้ว่ายตามให้ว่ายตามตะกร้อ เออ
ไม่ให้ไม่ให้
พาเพลิน
เดี๋ยวมันก็ไข่ เลี้ยงลูกวันเลี้ยงลูกวันเลี้ยงลูกวัน เอาแล้ว
พาเพลิน
เอาแล้ว โอ้โหสองลูก
สองลูกมาเลยดูดิหันษา เออทำไมหันษาอย่างเงี้ย
เอาสามลูกให้ดูดิเอาสามลูกให้ดูหน่อย
อ่ะโดดอีกอ่ะโดดไป
เอาไปลง ลึบ ลึบเลย
เออ
ไม่มีของเล่นก็โดดได้
ปะเอาลงน้ำปะปะไปลงน้ำปะ ไปเร็วเร็วปะเร็วไปหาพี่เขาเร็ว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 
สามก้อน
เลือกลูกด้วยนะ
เดี๋ยวเอาไงเอาไง
เลือกลูกด้วยนะ
ไอ้ลูกนี้ก็เสียดายลูกนี้ก็ได้
เออเอาไงดีวะ
เอาลง เอาโดด
เออ
ปากก็มี
สุดอะ พาเพลินขึ้นอีกแล้ว ฮะพาเพลินพาเพลิน <laughs> กี่ลูกเนี่ย สอง
น้ำกัน
มาใส่ชูชีพก่อน
ไปแล้วไปแล้วนู่นเร็วไปแล้ว
ใช่ เดี๋ยวให้อันนี้3 นาทีก่อน
ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ
เออวันนี้ไม่ร้อน เอาเร็วพาเพลินน้องสนุกอยู่คนเดียวอ่ะ เร็ว
ไป ไปไม่ก็วางลง
เออ
วางลงนี้
ไปเร็วพี่เขาเรียกแล้วเร็วเร็วเร็ว
นู่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เออมีตะกร้อด้วยเร็วเร็วเร็ว
เห็นไหม
จิ๋วกี่ลูกจิ๋ว
ลูกเดียวลูกเดียว
อาโดด
ไม่มีหมดแรงแล้ว เออว่ายช้าๆ
จิ๋วมันแบบพลังมันเยอะมากอ่ะ มาค่ะเพลินมา ว่ายเร็วๆ
ไม่สนกันละ
โอ้โหจิ๋วมันสุดจริงๆนะ ดูดิ
เนี่ยเริ่มคึดคัดคึดคัดแล้วล่ะ
เนี่ย
ตาแดงแล้ว
อ้าว
อ้าว อ้าว
อ้าวทำไงแหละหล่นไปแล้วอ่ะ
สวยเลย สวยเลย
เออ
เอาลูกไหนอ่ะจะเอาลูกชมพูด้วย เราเปิดไม่ไหวแล้ว
พาเพลิน
เราเปิดขึ้นสามไม่ไหวแล้ว
อ่ะป่ะ เดี๋ยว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  ตูม